โอเคค่ะ หมออย่าเพิ่ง
สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ฟองเบียร์ค่ะ
น้องฟองเบียร์นะครับ น้องฟองเบียร์วันเอ่อวันนี้มารับบริการอะไรครับ
เอาวันนี้มาให้คุณหมอดูแผลค่ะหน้าผากสิบหกสิบสองวัน
ดูแผลหน้าผาก สิบสองวันเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะหลังทำหน้าผาก สิบสอง วันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า โอ้ละมุนมากเลย อ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ค่ะ
เอ่อทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมหน้าผากที่ Banana Clinic ครับ
ก็เชื่อใจฝีมือคุณหมอแล้วก็เคยทำจมูกกับคุณหมอแล้ว
อ๋อนี่ก็
นะคะคุณหมอมือเบามาก
จมูกที่ Banana Clinic ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นจมูกของ Banana Clinic
อ่าฮะก็เลย
คุณหมอมือเบาแล้วคุณหมอก็ใจดีมากค่ะ
อ๋อโอเคแล้วก็เลยทำหน้าผากกับทางเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเอ่อแล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทำไปวันอาการวันแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บไม่ปวดมากก็คือปกติปวดนิดเดียวแล้วก็เจ็บแค่ตอนทำฉีดยาชานิดเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอีกเลยค่ะ
อืมแล้วช่วงเอ่อสองสามวันแรกมีอาการเจ็บบริเวณศีรษะบ้างไหมครับ
ก็มีแค่หลังทำปวดนิดนึงค่ะก็คือทนได้แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการเลยใช้ชีวิตปกติ
อ่าก็ทานยาตามที่คุณหมอแนะนำใช่ไหมครับก็เอ่อติดต่อติดต่อสอบถามมาตลอดเลยเนาะโอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อมียังมีรูปเก็บไว้ก่อนไหมครับก่อนที่เราเริ่มทำเดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับ
ทานยาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มี ได้ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปน้องก่อนทำนะครับน้องขอรูปเก็บไว้นะครับก็คือจะเห็นว่าหน้าผากก่อนทำเนี่ยมีอาการมีความลาดเนาะไม่ได้โหนกนูนนะครับแล้วดูรูปปัจจุบันด้านหน้าผากด้านข้าง
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอามาเทียบใกล้ๆกับหน้านิดนึงนะครับ อ่านี่ครับก็คือจะเห็นว่า มิติของหน้าผากต่างจากแรกมากเลยนะครับโอเคแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทำไปมีเพื่อนทักไหม
ก็เพื่อนทักว่าหน้าดูละมุนขึ้นค่ะแล้วก็คือแบบเหมือนหน้าเด็กลงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าผากมันก็ตึงด้วย
อ่าคือน้องฟองเบียร์มารับบริการช่วงที่คลินิกรับเอ่อสมัครเคสรีวิวใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเคสรีวิวค่ะราคาก็ไม่ได้แพงมากก็เลยแบบลองมา
โอเค โอเคคือตอนนี้ทางคลินิกเรารับเคสรีวิวหน้าผากอยู่นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับช่วงนี้เราลดให้พิเศษเลยครับเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเนาะถ้าเกิดใครสนใจก็ทักได้นะครับเดี๋ยวพอทำไปนี่คือวันที่สิบสองแล้วเนาะดูเหมือนธรรมชาติมากเลยเนี่ยนะครับละมุนมาก อ่าหนูหน้าหวานขึ้นด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆกับที่กำลังมองหาที่เสริมหน้าผากบ้าง
ก็ถ้าใครกำลังสนใจเสริมหน้าผากนะคะแนะนำที่ Banana Clinic นะคะคุณหมอกล้วยนะคะคุณหมอมือเบามากแล้วก็ราคาไม่แรงตอนนี้คุณหมอรับเคสรีวิวอยู่หลายเคสนะคะก็สนใจก็ inbox มาได้เลยค่ะ
โอเคไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ